ผมพาทุกคนมาที่นี่นะครับที่ เอ่อพื้นที่ไร่หมุนเวียนนะครับที่ครบ เอ่อครบรอบการทำเลยนะครับอย่างไร่นี้นะครับที่ เอ่อชาวบ้านมา ถางพื้นที่เพื่อปลูกข้าวไร่ในปีนี้ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ครบรอบเจ็ดปีนะครับก็เราก็จะเห็นต้นไม้ที่ฟื้นขึ้นมานะครับ นี่ไม่ใช่พื้นพื้นที่ป่านะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่ทำกินนะครับ คือระบบไร่หมุนเวียนเนี่ยเวลาทำหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็จะปล่อยให้พักฟื้นตามระบบธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าสมดุลทางธรรมชาติที่นี่ไม่ไม่มีการใช้สารเคมี จะใช้ระบบเพราะเขาเรียกว่า เอ่อนิเวศของธรรมชาตินะครับ ฟื้นตัวเองขึ้นมาเห็นไหมครับถ้าเจ็ดปีเนี่ย ต้นไม้ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับพื้นที่ที่ผมอยู่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ มีการรางวัดพื้นที่มีการจับพิกัด จี พี เอส แล้วก็ระบุเป็นพื้นที่ทำกินนะครับเป็นพื้นที่ไร่หมุนเวียนของชุมชนที่นี่แล้วนะครับ ดังนั้น พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่บุกรุก แต่ว่าเป็นพื้นที่หมุนเวียนที่ ครบรอบในการทำนะครับ เราก็อยากฉายภาพเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆให้กับสังคมได้เห็นนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นการตัดไม้ทำลายป่านะครับแต่ว่าเป็นการเตรียมพื้นที่ทำกินซึ่งเป็นพื้นที่เดิมนะครับ เห็นภาพนี้แล้วอย่าตกใจนะครับชวนเปิดใจให้กว้างแล้วก็ ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการตัดไม้เนี่ย ถ้าต้นไม้ใหญ่ตัดยังไงต้นไม้เล็กตัดยังไงนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันกลับมาฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราปกติเราจะเห็นต้นไม้เวลามันล้มแล้วใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เราก็จะไปดูวิธีการตัดของเขา ปกลอเส้นเนี่ยประมาณที่เขียพูละดี
บ้าเลย
ประมาณที่เขียพูละ
เออมาที่แค่พอหรอ
เออเอาไว้ มันก็ย่อแผลคือเนี่ยแวมาที่ โอ้แต่ดูจิแหละ
เออ
มีกลอเส้นอ่ะ
กลอเส้นเนี่ยโอ้แค่มีเดกว่ามี เส้นไม่ดูแต่ประมาณเดือดหลอด
บัดมา <laughs> บัดมาเลยแว เศษบ้านเนี่ย
เออมาป่ะ
พอเรา พอเราเข้ามาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าคืนนี้ เมื่อคืนที่เรามาถึงเนี่ย เขานอนกันในป่ากันสามคืนแล้วนะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวในปีนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้นะครับ ก็จะมีมีด มีเลื่อยแบบเล็กๆครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่มีเครื่องจักรหนักทั้งสิ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เท่าที่มีที่เป็นภูมิปัญญานะครับ เมื่อคืนผมได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงด้วย แล้วก็มันก็ไม่ได้สอดคล้องกับวิถี <laughs> มันก็ไม่ได้สอดคล้องกับวิถีการทำไร่หมุนเวียนด้วยนะครับ ชาวบ้านที่มาเนี่ยก็จะมีมีด มีขวานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เลื่อยไม้เล็กๆนะครับ ซึ่งต้องใช้แรงงานคนนะครับ ที่ต้องดึงสองข้างครับ ก็เป็นกระบวนการที่ผม ผมใช้คำว่าถนอม ถนอมต่อธรรมชาติด้วยนะครับ ใช้แล้วก็ดูแลอย่างนอบน้อมมันด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ผ่านกระบวนการขอใช้ขอทำกินแล้วนะครับ ว่าเพราะว่าในพิธีกรรมของชาวปกาเกอะญอเนี่ยก็จะมันจะมีพิธีกรรมหนึ่งที่เสี่ยงทายว่าพื้นที่ไหนทำกินได้ พื้นที่ไหนทำกินไม่ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ผ่านกระบวนการนั้นมาแล้ว ก็สามารถทำกินได้ก็นำมาสู่การเตรียมพื้นที่นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่สองนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ กระบวนการแรกคือพิธีกรรมเนาะ ขอใช้พื้นที่ อันนี้ อันที่สองคือมาตัดไม้เพื่อเตรียมพื้นที่นะครับ แล้วก็วิธีการตัดไม้เนี่ยก็ไม่ ก็ไม่ได้ตัดแบบทำลายนะครับ ตัดแต่ว่าเพื่อให้ไม้มันได้ฟื้น เราจะเห็นตอไม้นะครับ แบบเนี้ย เนี่ยเขาตัดไม่หมดนะครับ มันก็จะแตกกิ่งขึ้นมานะครับ เมื่อฝนลงมานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับโน่นนะครับ เวลาไม้สูงแบบเนี้ย เขาก็จะขึ้นไปปีน ปีนขึ้นไปแล้วก็ตัดกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่ง จะไม่มีการตัดแบบ ตัดที่โคนต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการทำไร่หมุนเวียนนะครับ ที่ ที่เป็นภาพที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่านี่เป็นการ นี่เป็นการทำลายป่า แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ คลิปนี้ผมก็ ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจใหม่นะครับ กับข้อมูลที่ผมนำเสนอนะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่กันอีก อีกคืนหนึ่งหรือเปล่าก็รอดูนะครับ